ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Hungry Dragon กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มากันใน part ที่สามนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเป็นตัวของ มังกรใบไม้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในราคาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับผม เราก็จัดไปเลยแน่ โอเคครับผม แล้วเราก็ยังมีไข่มังกรนะครับ ที่เรายังไม่ได้ฟักตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วนะครับผม เราก็จะมาเปิดกันใน part นี้นะครับ โอเค let's go มันจะเป็นอะไรกันนะ มันคือตัวน้อยของเรานั่นเอง อืม ตัวนี้ใช้สำหรับเพิ่ม เอ็กซ์ พี สินะ แล้วก็ทำการฟัก หก ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็จะมีลูกน้อยมาบินตัวหนึ่งนะครับ โอเค งั้นเราก็ไปเล่นตัวใหม่กับลูกน้อยของเราเลยแล้วกันครับผม นี่ โอ้โห ตัวยาวเย้ยมาก โอ้ย ยาวเย้ย ยาวเว้ย โอ้มังกรตัวน้อยเราก็จะแบบช่วยเรากินนะ ไปทำให้แบบเรามีแบบสองปากอะไรอย่างนี้ กินเศษเหลือเหมือนแบบเหาฉลามนะ อืม งำงำแมงมุม ตัวนี้ต้องการไซส์ M ว่ะ เรายังไซส์ S อยู่เลย นี่ก็จะเป็นตัวไซส์ S ของตัวที่สองนะครับผม ก็โอเค ตัวที่เท่มากเลยนะ เพราะว่ามันตัวมันแบบ ยึกยือยึกยือมันยึกยืออ่ะ มันเป็นแบบงูอ่ะ โอเค แล้วก็จะทำการกินขนมปังผิงกันด้วยนะ เพราะว่าเราไม่ได้กินแบบเต็มๆมาหลาย part แล้ว ไม่สิ เรายังไม่ได้กินเต็มสัก part เลย โอเค ผมก็ได้รู้ความสามารถมาแล้วก็คือมันจะเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนไซส์มังกรของเรานะครับให้เป็นแบบมังกรไซส์ใหญ่ขึ้นนะ เราก็จะสามารถแบบกินอะไรที่กินไม่ได้นะครับ อย่างเช่นผี เราก็จะกินได้ ใช่แล้วเราจะกินวิญญาณได้นั่นเอง แต่ถ้าก็กินตัวเล็กตัวน้อยไปก่อน ตามความสามารถของเรา อืม ยิงเหรอ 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 ตรงนี้น่าจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เพราะว่า มันมีแต่ไอตัวติดสายฟ้าเราเรากินไม่ได้ เราต้องเราต้องตัวใหญ่กว่านี้ เฮ้ย แต่ลูกน้อยเรากินได้ว่ะ ไอตัวเมื่อกี้ตัวเอเลี่ยนอะเห็นปะ เฮ้ย เราก็กินได้นี่ว่ะ เอ้าแล้วแต่มันบอกให้ไซส์ M ว่ะ ดิฉันละงง คนไฟ ไฟ ต้องรีบกินครับ เพราะว่าเราจะต้องการตังค์มากมายเพื่อไปซื้อตัวใหม่กันเพิ่มนะ อืมอืม ก็โอเคครับผมสำหรับเอ่อคลิปนี้ผมก็มาแบบหลังช่วงปีใหม่นะ หลายวันอยู่ ก็เอาเป็นว่าก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนย้อนหลังด้วยนะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมีชีวิตที่ดี ในปี สองพันยี่สิบสองกันนะครับ หวังว่านะ หวังว่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาแล้วก็สิ่งที่ร้ายๆนั้นออกไป แล้วก็มีชีวิตอยู่ในปีที่สงบสุขร่มเย็น แค่นี้แล้วก็เป็นมีความสุขมากแล้วนะครับผม โอ้ยยักษ์นี้ อืมไซส์ S อย่างเราก็สามารถกินได้นะครับ แค่ทำการพุ่งเข้าไป แต่ตอนนี้เราติดไฟแล้ว มันติดไฟ เย้ โอ้โหพ่นไฟแล้วก็ วิ ไฟซาตาน เผาไว้เกลี้ยงไฟซาตานคูณสองอืมอืม อืมอืมโคตรสุดยอดอะเมื่อกี้โห คือมันสุดยอดมากครับทุกคน โอ้โหแบบ ไฟเย็น combo นรก combo ไป ว้าว เย้ เร็วมากอะตัวนี้มันมันวิ่งเร็วมากเลย เขาเรียกว่าวิ่งเหรอบินดิตัวนี้มันบินเร็วมากครับทุกคน เฮ้ยขนมปังผิงเราเสร็จแล้วอ๋อนี่ไงเราก็สามารถกินวิญญาณได้นะครับทุกคน โอ้โหมากันอีหลอบเดิมอีกแล้วคือแบบลืมไปว่ามันตัวใหญ่ไปแบบจำกัดเวลาด้วยนะครับมันก็เลยแบบ ตัวเล็กพอดีตอนที่เรากำลังคืนร่างกลับไป ก็ได้ skin มาด้วยนะ skin ก็อยู่ในที่ราคา ห้าพันสามร้อย หน่วยนะครับเราก็จะ จัดไปเลย โอเคทุกคนเรากลับมาแล้วแล้วก็กลับมาในตัวของที่มี skin นะผมโอเคเก็บไข่ก่อน ตัวสองเรายังเก็บไม่ได้นะเราน่าจะยัง ยังเวลไม่ถึงเหมือนเดิม มันเป็นเรื่องปกตินะครับผมเรายังมือใหม่ มือใหม่หัดหัดเป็นมังกรอะไรประมาณนั้น โอเค กระต่ายบินอุ้ยบินไม่ถึง ผมเล่นในโน้ตบุ๊กนะมันจะเล่นยากนิดนึง มันก็แบบไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ ผมอาจจะไป setting อะไรอย่างนี้ผมก็ยัง setting ไม่ค่อยเป็นอะไร มันเป็นแบบ BlueStacks ที่มีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วครับไม่ต้องจะต้องไปหาโหลดอะไรประมาณนั้น ผมก็เลยใช้เอ่อเป็นตัว ของ ในเครื่องนี้เลยมันก็เลยจะแบบ ไม่เหมือนใน BlueStacks แต่มันก็พอใช้ทดแทนกันได้นะมันก็มันเหมือนกัน เอ้ยมังกรตัวน้อยก็จะกินฉันงั้นเหรอ ไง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 วัววัว วัวหลังฉากก็กินได้ว่ะสุดยอดไปเลย งอ งำอุ้ย วิญญาณแม่หมอ ยำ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 ไฟ เผาแม่บ้านให้หมด หมดแรง นี่เราทะลุไปทางนี่ได้ระเบิด รู้สึกเสียวระเบิดมากตั้งแต่โดนระเบิดแบบ ทำไมต้องโดนกู พริก ไม่รู้กินแล้วทำอะไรได้นะแต่ว่า มันกินได้แล้วก็กินไปก่อน มาทำให้แบบ เราเผ็ดขึ้น ทำให้กินอาหารอร่อย ยำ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  ไฟแบบไกลมาก ไฟไกลมากไกลมาก มันต้องโดนจนได้อะจริงๆเกือบอุ้ยโอ้โหโดนหางกูอีก แค่นี้ก็ก็สู้เอาหนอก็สู้เอาหนอ ควงสว่าน ตอนนี้เรา ตอนนี้เราตัวเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะ แบบว่าเต็มจอมากโอ้โหใครมันยิงเราวะ น่าจะเป็นพวกกอบลินนะครับ นี่ไงเจ้าของระเบิดเรียบร้อยอีกตัวนึง กินมันลูกนั่นแหละกินมัน อืมมังกรน้อยเข้าคู่ ตัวยาวมันก็เสียเปรียบตรงที่แบบเป็นเป้าได้ง่ายนะครับแบบว่ายิงแบบปลายหางเราก็เจ็บแล้วอะไรประมาณนี้ อู้ อีกนิดเดียวเกือบตายเกือบตาย โอเคครับสุดท้ายแล้วก็ตายเพราะระเบิดอยู่ดีนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผม ก็เราก็จะมาแค่นี้นะครับผมมาเล่นเป็นตัวของ มังกรใบไม้นะครับผมตอนนี้ก็กลายเป็นมังกรแบบ เทคมากขึ้นนะมีแบบ เทคโนโลยีวงแหวนแหวนไหลอยู่ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ คลิปต่อไปก็น่าจะเป็นมังกรของมังกร ตัวนี้นะครับผม โทนี่ดราก้อนนะครับ ก็เราคงต้องรอกันต่อไปนะครับผม ก็ กด subscribe ไว้รอเลยนะครับเราจะได้มาเจอกันในตัวต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม